แล้วก็ ขอพูดคำหนึ่ง ดีใจมากเลยนะที่เกิดมาเจอทุกคนนะครับ วันนี้วันนี้เวลาอาจจะสั้นเนาะเนื่องจากว่ามันมี อะไรกำหนดนิดนึงนะครับก็ อาจจะจบลงไวหน่อยแต่ก็ เอาเป็นว่า หวังว่าก็รอบหน้าๆก็มาเจอกันอีกแล้วก็มีคอนเสิร์ตห้า หก เจ็ด แปดนะครับก็ไปก็ไปสนุกกันเนาะนะครับนี่ก็ยังไม่รู้หรอกว่าริททำอะไรบ้าง <laughs> แต่ว่าก็ได้ขึ้นแน่นอนนะครับยังไงก็ไปเจอกันได้นะครับก็ ขอบคุณทุกคนมากนะครับไม่อยากบอกลาเลยแต่ว่า บ๊ายบายนะครับ เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพเด้อ บ๊ายบายนี่ก็ขับรถกลับเหมือนกันเจอกันนะครับเมื่อชาติต้องการ ขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณครับขอบคุณ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณของขวัญทุกชิ้นด้วยนะครับขอบคุณครับ มีความสุขมากๆนะ บ๊ายบาย จบจริงๆแล้วนะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับ น้องๆอย่าลืมรับของที่ระลึกนะครับโปสการ์ดด้านหน้านะครับที่บริเวณทางออกนะครับโปสการ์ดแล้วก็ <laughs>